นะคะเอาล่ะนะคะไปถึง วิธีการที่สามแล้ว เออมาถึงวิธีการที่สามแล้ว ยังไม่จบนะคะไหมยังอยู่ในแอปพลิเคชันของ Lazada อยู่ นะคะวันนี้เนี่ยแอปพลิเคชันของ Lazada ให้ข้อมูลที่ลงลึกมากๆเลยถ้าเราอ่านเป็นนะคะและตอนนี้ Lazada กำลังปรับเปลี่ยนในแง่ของ interface ต่างๆ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ การแสดงผลต่างๆเนี่ยนะคะให้มัน friendly มากขึ้นให้คนเข้าใจง่ายมากขึ้นและที่สำคัญให้มีความ personalization มากขึ้นเรื่อยๆวันนี้ถ้าเกิดว่าเปิดแอปพลิเคชัน Lazada คู่กันระหว่างเรากับเพื่อนสาวหรือเรากับแฟนหนุ่มก็แล้วแต่เปิดขึ้นมาหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะทุกคนอ่ะใครที่กำลังนั่งดูไหมนะคะพร้อมกับแฟนอ่ะลองเปิดขึ้นมาดูแอปเธอกับแอปฉันเหมือนกันไหมนะคะใครที่กำลังดูนะคะกับลูกนะคะกำลังดูกับเพื่อนลองเปิดขึ้นมาแอปเธอกับแอปฉันเหมือนกันไหม วันนี้แอปพลิเคชันของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะ Lazada มีการ นะเก็บข้อมูล ถ้าจะบอกว่าใครที่เก็บข้อมูลได้เยอะ Data ได้เก่งที่สุดก็ต้องบอกว่าเครือของ Alibaba คือเป็นหนึ่งใน หนึ่งในโลกเจ้าหนึ่งเลยละกันค่ะในการเอา Data มา interpret แล้วก็นำเสนอสิ่งที่ตอบสนองผู้บริโภครายบุคคลได้อย่างแม่นยำมากขึ้นเขาเรียกว่า personalization วันนี้เปิดขึ้นไปเลยค่ะทุกคนนะคะลองดูแอปพลิเคชันใครอยู่กับสามีก็เปิดของสามีค่ะใครอยู่ภรรยาเปิดของภรรยา ในหน้าแรกของแอปพลิเคชันจะเห็นเลยว่าสินค้าที่มันขึ้นมาน่ะนั่นคือสินค้าที่ Lazada ประเมินแล้วว่า คุณมีความสนใจเข้าไปคลิกดูบ่อยๆค่ะ ในทุกคนที่ดูกันอยู่ในลองตอบมาสิว่าหน้าแรกของแอปพลิเคชันของเราอะ เจอสินค้าอะไรบ้างคะทุกคนตอบมานะห้ามหมกเม็ดแล้วก็ห้ามเขาเรียกนะห้ามอายบางคนบอกว่าเฮ้ย ตายแล้วสินค้าต้องห้ามบางอย่าง <laughs> อาจจะเกิดการทะเลาะกันได้หรอกแฟนถ้านั่งอยู่ด้วยกันเธอไปดูอะไรมาเนี่ยเธอทำไมเธอซื้อสิ่งเหล่านี้ล่ะทำไมเธอถึงชอบสิ่งเหล่านี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ Lazada ก็บอกว่านำเสนอสินค้าที่เรามีความต้องการเข้าไปเคยไปดูไปคลิกไป engage เคยไปคลิกดูบ่อยๆไปหยิบใส่ตะกร้าเอาไว้ไปกดหัวใจเอาไว้นะคะหรือว่าเคยไปคอมเมนต์เคยไปรีวิวสินค้าประเภทนี้ไว้เนี่ยเขาเก็บข้อมูลมาแล้วนำเสนอสินค้าเหล่านี้ให้กับเรามากขึ้นเพื่อเพิ่ม ความเป็นไปได้ในการที่ลูกค้าจะเจอแล้วก็ซื้อ ระบบระบบ personalization เนี่ยนะคะ ให้ข้อดีก็คือว่านำเสนอสิ่งที่ลูกค้าเป็นรายบุคคลนั้นๆมีความต้องการมีความชื่นชอบตามพฤติกรรมของเขาจริงๆและเมื่อนำเสนอสินค้าดังกล่าว ให้เห็นบ่อยๆจึงมีความเป็นไปได้ที่ลูกค้าเจอแล้วก็จะสนใจแล้วเกิด action คือการซื้อเกิดขึ้นค่ะ คุณพันนดาบอกว่าเจอบรากับกระเป๋า แสดงว่าคุณพันนดาเนี่ยนะคะ ไปดูสินค้าพวกบรามาใช่ไหมล่ะนะชุดชั้นในต่างๆ พวกกระเป๋าของคุณผู้หญิงใช่ไหมคะ ก็เลยแอปพลิเคชัน Lazada คือนำเหนอนำเสนอสินค้ากลุ่มนี้นะคะ คุณเมเนสานะคะเออเสื้อผ้าแฟชั่นขายได้ไหมขายได้ค่ะ เอาล่ะทุกคนลองเช็คดู personalization นะคะ คราวนี้หมายจะพามาดูข้อมูลในแอป Lazada กันอีก นี่เลย <laughs> คุณสหวัฒน์บอกว่าเจอชุดออกกำลังกาย ช่วงนี้กำลังสนใจ exercise เหรอคะพี่ พี่เคนใช่ไหมคะ สนใจ exercise ใช่ไหมคะช่วงนี้ โอเค นะ เรามาดูกันว่า เช่นนะคะ หมาย search คำว่าเครื่องทำโดนัทลงไปในแอปพลิเคชัน Lazada ทุกคนมาดูกันใกล้ๆหน่อยนะคะ ใกล้ๆดู อันนี้เนี่ยหมายแค่พิมพ์คำว่าเครื่องทำโดนัทลงไป ยังอยู่ในหัวข้อคำว่าเกี่ยวข้องนะคะ วันนี้ Lazada ให้ดูข้อมูลอะไรหลายอย่างมากเลยค่ะ สินค้านะคะ มีภาพสินค้า มีชื่อสินค้า มีจำนวนชิ้นที่ขายได้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ แตนแตนแตนไม่ได้อยากจะขิงหรอก แต่ว่าแบบสินค้าเราเองอะนะคะ ก็ <laughs> เจอสินค้าของโซน่าตัวนี้ค่ะ เครื่องทำโดนัท ขายราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ขายไปแล้ว สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ชิ้น รีวิว ห้า ดาวค่ะ นะคะ เรตติ้ง ห้า ดาวค่ะ ขออภัย เรตติ้ง ห้า ดาวนะคะ สูงสุดเลย และมีรีวิวเกิดขึ้นแล้ว ห้าร้อยหกสิบห้า รีวิวค่ะ แล้ววันนี้ Lazada ให้เราดูข้อมูลอะไรอีกคะ นี่ค่ะ อันดับหนึ่งจากรีวิวลูกค้า ใครเคยสังเกตบ้างว่ามันมีอะไรแบบนี้ อ๋อมีจัดอันดับให้ด้วยเหรอเนี่ยนะคะ เราอยากรู้มากกว่านั้นทำไงคะ ตามต่อสิคะ เราก็กดไปนะคะ เจอสินค้าแล้วสนใจตัวนี้อันดับหนึ่ง จากนั้นพอคลิกที่คำว่าอันดับหนึ่งแล้วปุ๊บลงไป หน้าต่างถัดไปที่จะเจอขึ้นมาก็คือว่า Lazada จะเรียงลำดับสินค้าที่มีรีวิวดี Top สิบ สิบ อันดับแรกให้เราเห็นนะคะ ว่าสินค้าเครื่องทำโดนัทอันไหนขายดี อันไหนรีวิวดี เราสามารถจะดูได้เลยว่าตอนนี้ใครขายดีนะคะ เช่นว่าถ้าในกรณีของเครื่องทำโดนัทตัวนี้นะคะ ของโซน่าโดยเอ่อโซน่าลาสมอร์นะคะ ก็ขายได้ได้รีวิวเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ในแพลตฟอร์มของ Lazada รีวิวยอดเยี่ยมปรบมือให้ตัวเองและทีมงานนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมียี่ห้ออื่นๆไล่ลงมาทุกคน การที่เรารู้เรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่าในสินค้าแต่ละกลุ่มที่เราจะขาย ถ้าเรียงเรียงลำดับปัจจุบันเลยนะคะ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ใครทำได้ดี เราก็ทำอะไรเหมือนเดิมค่ะ ศึกษาจากเขาค่ะ วันนี้ถ้าเราเป็นผู้ขายรายใหม่ที่อยากจะเข้าไปในตลาด เราต้องรู้ว่าคนที่ทำได้ดี เขาทำได้ดีด้วยสินค้าหน้าตาแบบไหน สเปค ฟังก์ชัน ราคาที่เท่าไหร่ ถ้าเราทำได้เหมือนเขา อย่าไปสู้เขาเลยค่ะ อ่ะ เขาทำได้ดีอยู่แล้ว ถ้าเขาทำได้ดีในจุดที่เขาทำ เราจะหาช่องว่างเจอได้ยังไง แต่ถ้าเราบอกว่า อ่ะ งั้นวันนี้เนี่ย เราขอทำไซส์ที่เล็กลงได้ไหมล่ะ แล้วทำราคาที่ถูกลงนะ สำหรับคนที่ไม่อยากได้โดนัทหกชิ้นน่ะ อยากจะได้โดนัทแค่แบบสามชิ้นน่ะ สองชิ้น เอาไว้แบบพกพาไปต่างจังหวัดง่ายๆ ทำกินกันเล่นๆ อ่ะ เห็นไหมคะ ทำไซส์ที่เล็กลง ราคาที่ถูกลง หรือบางทีบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากทำให้มันดูหน้าตาอีกแบบนึงนะ เป็นเครื่องทำโดนัทที่ไม่ใช่รูปทรงแบบนี้น่ะ ขอเป็นสี่เหลี่ยมได้ไหมล่ะ ขอเป็นขนาดใหญ่กว่านี้ได้ไหมล่ะ หรือว่าขอไปเป็นเจาะกลุ่ม บี ทู บี ได้ไหมอ่ะ เพราะว่าอันนี้เจาะกลุ่ม end user บี ทู ซี คือซื้อไปใช้ที่บ้าน ทำกินในบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าเราอยากจะเจาะกลุ่ม professional ล่ะ อยากจะเจาะกลุ่มคนที่ทำโดนัทขายอ่ะ แล้วเราขายแบบ professional เลย ขายราคาหลักหลายๆพันขึ้นไปเลย ก็ยังขายได้ เรามาดูตลาดกันว่าใครทำได้ดี ในกลุ่มไหนในตัวไหน เราในฐานะผู้เล่นค่ะ ถ้าเราไปชนกับเขาตรงๆเลย อย่าไปค่ะ แต่วันนี้มันจะสอนพวกเราหาช่องว่างทางการตลาดค่ะนะคะ ถ้าเราทำได้แตกต่างจากเขา ราคาแตกต่างจากเขา ฟังก์ชันแตกต่างจากเขา มี offering ที่แตกต่างจากเขา เช่น เราเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องทำโดนัทที่แถมอุปกรณ์เสริมอื่นๆด้วย ราคาอาจจะแพงขึ้นมาแต่มันแลดูคุ้มค่านะ เป็นต้น หรือเรารับประกันมากกว่าคนอื่น หรือเรามีของแถมของฟรีต่างๆให้กับลูกค้า หรือว่ามีสีสันที่สวยงาม รูปลักษณ์ที่แตกต่าง อะไรก็แล้วแต่ที่มันแตกต่างจากผู้ขายปัจจุบัน เราถึงจะเจอช่องว่างนะคะ ถ้าเราไปสู้กันตรงๆวันนี้ค่ะ หมายบอกเลย อย่าสู้ค่ะ เพราะถ้าคุณสู้กันตรงๆ สิ่งที่คุณจะสู้ คุณจะโดนก็คือ ราคา ถ้าวันนี้ในฐานะผู้ขายไม่สามารถหาช่องว่างทางการตลาดได้ ไม่สามารถหาโอกาสทางการตลาดให้เจอ สิ่งที่คุณโดนผลักเข้าไปอยู่ในเกม คุณจะอยู่ในเกมของสงครามราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครเป็นผู้ขายที่มีความได้เปรียบทางด้านราคา ก็สามารถไปในเวนั้นได้ เช่น คุณเป็นผู้ผลิตโดยตรงเลย หรือคุณเป็นคนที่มี sourcing ที่ดีนะคะ นำเข้ามาเองโดยตรง คุณมีต้นทุนที่ถูกกว่าคนอื่น จุดแข็งของคุณคือต้นทุน คุณก็สามารถจะแข่งขันด้วยเรื่องของราคา แต่สำหรับใครที่จุดแข็งของคุณมันไม่ใช่เรื่องต้นทุนนะคะ คุณต้องใช้ creativity การมองตลาดให้ลึกขึ้นค่ะ ว่าคุณจะเจาะตลาดกลุ่มไหนนะ ด้วยสินค้าหน้าตาฟังก์ชันฟีเจอร์ และราคาโปรโมชั่นที่เท่าไหร่ ถึงจะสามารถที่จะได้ market share จากลูกค้ามาได้ เพราะฉะนั้นแบ่งแยกออกเป็นสองเรื่องนะคะ ใครเก่งด้านราคาทำไงคะ ก็สู้ด้านราคาไปสิทางเก่งของคุณอะเนอะ แต่ใครบอกไม่ได้เก่งด้านราคา คุณซื้อด้วย คุณเขาเรียกว่าแข่งด้วยเรื่องอื่น แข่งด้วยความคุ้มค่า แข่งด้วยอะไรคะ หน้าตาสินค้า แข่งด้วย benefit ประโยชน์ของสินค้า แข่งด้วย offering ที่แตกต่าง ใช่ไหมคะ แข่งหน้า แข่งด้วย value for money ที่หมายบอกไป เพราะฉะนั้นนะคะ บอกเลยว่าทางไหนที่เราจะเลือก อยู่ที่ว่าเรามาวิเคราะห์ว่าช่องว่างทางการตลาดที่เกิดขึ้น มันคือแบบไหนในกลุ่มสินค้าที่เราจะขายนั่นเอง เห็นไหม เราศึกษาได้เยอะมาก อันนี้ออกนอกเหนือจาก demand ไปแล้วนะคะ ไปสอนเรื่อง competitive advantage เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เอ่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเข้ามาในแอปพลิเคชันนะคะ ดู top สิบ ได้ของแต่ละสินค้า ศึกษาฉันจะแข่งกับกลุ่มนี้ยังไงนะคะ เรามีความต่างจากเขาไหม หรือเราเก่งกว่าเขาเรื่องของราคา ก็แข่งขันได้ เอาไว้ดูศึกษาจากคนที่เก่ง ขออนุญาตยกตัวอย่างท่านหนึ่งนะคะ ก็คือเอ่อลูกศิษย์ท่านนี้เนี่ยขายของกินค่ะ หลายๆคนรู้ว่าของกินจะขายดีไหมเอามา มาดูกันค่ะว่าของกินจะขายดีไหมบนแพลตฟอร์ม Lazada นะคะ ลูกศิษย์รายนี้ค่ะ ขายซุปค่ะ มาดูกันค่ะ ลูกศิษย์นะคะ ขายได้อันดับหนึ่งของกลุ่มสินค้าซุปสำเร็จรูปนะในอันดับหนึ่งถึงสิบสามารถจะศึกษาได้เลย มีซุป มีอะไรต่างๆนะคะ ที่ผมจะบอกคือ ถ้าเราสามารถจะมองเห็น demand ของตลาดที่ชัดเจน และเราทำจริงจังโฟกัสในกลุ่มสินค้านั้นๆค่ะ เราจะสามารถครองเป็นที่หนึ่งได้ในกลุ่มสินค้านั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ลูกศิษย์รายนี้สามารถที่จะครองเป็นที่หนึ่งได้ในกลุ่มสินค้าที่เป็นซุปค่ะ ในที่นี้คือครองเป็นที่หนึ่งคืออาจจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งตลอด แต่ถ้าดูรายการที่ติด top สิบ แล้วอะติดไปแล้วทั้งหมดนะคะสองรายการจากสิบรายการ แบบนี้ก็ถือว่าได้ครอบครองส่วนแบ่งทางการตลาดในกลุ่มสินค้าของซุปสำเร็จรูปแล้วนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้พวกเราวิเคราะห์เข้าไปลึกๆว่า วันนี้การทำการตลาดบน Marketplace อะไม่ใช่ว่าเราจะรวบทั้งหมด เป็นไปยากมากๆเลย ในการที่บอกว่าลูกค้าทุกคนเป็นลูกค้าของฉัน หมดยุคแล้วนะคะ วันนี้คนที่จะชนะนะคะในเกมนี้ก็คือคนที่สามารถจะวิเคราะห์ตลาดให้เป็น ดูได้ว่า demand หรือความต้องการของตลาดใหญ่ขนาดไหน และเราขอเลือกจับใน demand ก้อนใหญ่ๆอ่ะเราขอเลือกจับกลุ่มหนึ่งในนั้นที่เราทำได้ดี มายกตัวอย่างเช่น ตู้แช่แข็งก็ได้ค่ะตู้แช่แข็งให้เห็นภาพง่ายๆของสินค้าตัวเอง ตู้แช่แข็งทั้งหมดนะคะหมายจะเจอผู้เล่นเยอะมากเลยค่ะ ผู้เล่นที่เป็นแบรนด์จีน แบรนด์เกาหลี แบรนด์ญี่ปุ่น แบรนด์เอ่อ international ฝั่งยุโรป แบรนด์ของแบบอเมริกา ตู้แช่นี่ใหญ่มาก ตลาดใหญ่มาก เฮ้ยแต่ถ้าไม่แข่งตู้แช่ตรงๆเลยอะเหมือนผู้เล่นเยอะผู้เล่นที่เป็นคู่แข่งขันเนี่ยเยอะมากๆ และตัวเองก็ไม่สามารถจะโกยยอดได้ทั้งหมด นะคะไหมก็เลยมองหาจุดที่คู่แข่งเราอะตอบสนองไม่ได้ นั่นคือตู้แช่แข็งที่เป็นไซส์เล็กลงมาที่ใช้ในบ้านเรือนที่ใช้สำหรับคนที่ให้นมบุตรนะคะใช่ไหมเอาไว้แช่นมแม่สำหรับใครที่เอาไว้แช่เบียร์วุ้น <laughs> ใส่แอลกอฮอล์ก็มานะคะหรือว่าเอาไว้แบบว่าใส่อาหารที่เป็นเหมือนต้องการที่จะ preserve คุณค่าโภชนาการในบ้าน สำหรับขนาด end user สำหรับใช้ในบ้าน home use พอก่อนหน้านั้นตลาดตู้แช่แข็งมีแต่ตลาดที่เป็น บี ทู บี คนที่ซื้อไปไปใช้ใน restaurant เอ่อภัตตาคาร ร้านอาหาร โรงแรม แต่วันนี้ไม่เห็นความต้องการตู้แช่แข็งโดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยความต้องการตู้แช่แข็งในบ้านเรือนเนี่ยเติบโตขึ้นเยอะมากๆค่ะไหมเลยเป็นแบรนด์แรกต้องขอบอกว่าเป็นแบรนด์แรกจริงๆที่ขายตู้แช่แข็งขนาดเล็ก ในตลาดเมืองไทย และใน Lazada ด้วยนะคะแล้วก็สามารถจะได้ยอดขายมาเยอะมากๆเพราะเราเห็นโอกาส นะคะใน demand ที่เกิดขึ้นเนี่ยจาก demand ก้อนใหญ่เรากินไม่หมดหรอกค่ะวันนี้ต้องสายตาเฉียบคมขอ demand ก้อนที่มันน่าสนใจในก้อนใหญ่หมายเลือกเอาตู้แช่แข็งขนาดเล็กตู้เย็นขนาดเล็กเครื่องซักผ้าขนาดเล็กเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ลงลึกกันมากเลยค่ะการวิเคราะห์ demand นะคะถ้าวันนี้เราอยากจะไปถึงจุดสูงสุด เขาเรียกว่าอยากเป็นผู้ขายระดับตัวท็อปค่ะยังไงวันนี้เนื้อหาในขณะเป็น session แรกของเอ่อ session ของ Last Expert ไม่ได้รับเกียรติเป็นคนแรกที่เปิดเปิด session นี้นะคะเพราะฉะนั้นเนื้อหาจะต้องพรีเมียมอยู่แล้วค่ะ ดู demand ยังไม่พอสอนพวกเราทุกคนที่อยู่ใน session นี้ที่ฟังด้วยกันเนี่ย เป็นอันดับ top top ไม่อยากให้ทุกคนเป็นอันดับ top top โดยเฉพาะผู้ขายชาวไทยนี่แหละค่ะ ช่วยกันเนาะนะคะผู้ขายผู้ขายชาวไทยนะคะขออยากให้พวกเราประสบความสำเร็จในแพลตฟอร์ม Lazada ละกันเนาะอ่ะ ไปต่อนะคะเข้มข้นมากๆค่ะ มีอะไรอีก ยังอยู่ในตัวอย่างของลูกศิษย์คนเดิม เมื่อกี้คือซุป ต่อไปเขาขยายสินค้า เขาประสบความสำเร็จจากซุปแล้วค่ะยังอยู่ในกลุ่มอาหารนะคะ เขาไปดูว่าเอ้ยมันมีอะไรนะที่มันเกิดความต้องการขึ้นและเขาอยากจะครอบครองกลุ่มนี้ ในแพลตฟอร์ม Lazada ตัวนี้คืออะไรคะ ชีสค่ะ ชีส dip ชอบมากเลยอ่ะถ้าเกิดว่าลูกศิษย์ดูอยู่อ่ะส่งมาให้กินหน่อยได้ไหมไปซื้อก็ได้นะคะเดี๋ยวขอ voucher ส่วนลดนะคะ ขอกันอย่างนี้เลยนะคะ นะคะอยากกินมากเลยเป็นคนชอบกินชีส dip มากๆชอบ dip กับเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตชอบกินมากนะคะ ซึ่ง นอกเรื่องหิวหรือเปล่าเนี่ยนะคะ <laughs> ในกลุ่มนี้นะคะชีสทุกคนมาดูแล้ว คือหลังจากที่ลูกศิษย์ท่านนี้ประสบความสำเร็จจากการครอบครองในเรื่องของซุปแล้วใช่ไหมคะเขาเห็นความต้องการ demand ของกลุ่มชีสเนี่ย ที่เขามองว่าตอนนี้เทรนด์มันเติบโตนะ แล้วเขาอยากจะเป็น mass ใน niche เอาใหม่นะคะ เขาอยากจะเป็นกลยุทธ์นี้คือ mass mass คือ mass คือ mass แปลว่าอะไรภาษาไทยมัก เอ่อ mass คืออะไรภาษาไทย
หมู่มาก
หมู่มาก ขอบคุณค่ะ หมู่มาก หมู่มาก ไม่ใช่หมูมากนะคะ หมู่มากนะคะ mass คือหมู่มาก เขาอยากจะเป็น mass ที่อยู่ในความต้องการแบบ niche คือเฉพาะเจาะจง วันนี้ถ้าบอกว่าเทียบเคียงตลาดทั้งหมดในแพลตฟอร์มของ Lazada แล้ว กลุ่มที่เป็นอาหารสำเร็จรูปทั้งหมดที่ซื้อไปกินที่บ้านได้ กลุ่มชีสอาจจะไม่ใช่กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มของอาหารที่ซื้อไปกินที่บ้าน ไม่ใช่กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของอาหารที่ ready to eat นะคะชีสอาจจะเป็นแค่หนึ่งในกลุ่มอาหารที่อยู่ภายใต้กลุ่มอาหารทั้งหมด แต่วันนี้ strategy ที่ไหมบอกลูกศิษย์ไปแล้วเขาทำได้ดีมากๆ ซึ่งเขาเก่งมากๆจริงๆ เราจะต้องเป็น mass ใน niche ก้อนนั้นที่เราเลือกแล้วค่ะ ลูกศิษย์เลือกชีสค่ะ แล้วเขาบอกว่าวันนี้ถ้าใครจะซื้อชีสบน Lazada ต้องซื้อจากเขา เพราะฉะนั้นมาดูกันค่ะ ว่าการที่เป็น mass ใน niche ที่เราเลือกแล้ว niche ในที่นี้คือกลุ่มลูกค้าที่เรามองว่าสินค้าของเราตอบโจทย์เขาได้ดีนะคะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อด้วยนะ ผลิตภัณฑ์ของเราตอบโจทย์ลูกค้าเราได้ด้วย เป็นกลุ่มลูกค้าที่มีตังค์จะจ่ายเราอะค่ะนะ มาดูกันเป็นยังไง สินค้านี้ค่ะ คือยี่ห้อชีสโตะ ใครเคยเป็นลูกค้าของชีสโตะหรือลูกค้าของเพียวฟู้ดส่งเสียงกันมาหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์ใหม่ด้วยนะคะ โอเค ใครเคยซื้อนะคะ ช่วยพิมพ์มาว่าเคยซื้อเป็นลูกค้ากันอยู่นะคะ หรือว่ารู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะ ในทั้งหมดเนี่ยนะคะ สิบ อันดับทุกคนคะ ไอการเป็น mass ใน niche มันเป็นแบบนี้ค่ะ สินค้ารีวิวยอดเยี่ยมในกลุ่มของน้ำสลัดและซอส มาดูกันนะคะ นับกันเลยนะ เอาล่ะ เริ่ม Oh my gosh อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม เลขที่ออกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คราวนี้นะคะ พวกเราดูกันให้ลึกๆนะ กลุ่มน้ำสลัดและซอส มีสินค้าที่มาจากแบรนด์ Pure Food อยู่กี่อันดับ <laughs> นะคะ นี่ค่ะทุกคน การเป็น mass ใน niche ที่คุณเลือกแล้ว วันนี้การทำการตลาดในออนไลน์ค่ะ เราทำแบบ mass ไปเลยไม่ได้ หนึ่งทรัพยากรเราไม่ถึง เงินทุนเราไม่ถึง และถ้าเรา mass มากแปลว่าอะไรคะ คู่แข่งเรามากหน้าหลายตาเหลือเกินค่ะ เราจะไปแข่งกับทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เอ้ย มาแข่งกันตัวตัวในกลุ่มที่ฉันถนัดไหมล่ะ เอาเงี้ย มีทางเล่นกันหน่อยไหม เอาเลยไหมนะคะ นี่ไม่ได้สอนให้เป็นนักเลงนะคะ จะสอนให้ครอบครองพื้นที่ วันนี้เราอยู่ในศึกแห่งการครอบครองพื้นที่ ศึกแห่งการสร้าง awareness ศึกแห่งการสร้าง visibility สูงสุดบนโลกออนไลน์ บน marketplace นะคะ วันนี้เราอยู่ในศึกนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชวนทุกคนมาค่ะ มา มาวิเคราะห์ด้วยกันเนาะ โอเคค่ะ อ่ะ คำถามที่มีฝากเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวไม่ตอบทั้งหมดเลยนะคะ นะ ไม่ต้องห่วงอ่านอยู่นะคะ เอาละค่ะ พวกเรามาดูเห็นไหม นี่คือการเป็น mass ใน niche ในกลุ่มของชีส น้ำสลัด และก็ซอส ปรบมือให้ลูกศิษย์หน่อย